Traffic Channel TV Online.
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย จัดพิธีมอบรางวัลท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูง ประจำปี 2568 Local Award 2025 เชิดชูท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูง สร้างต้นแบบการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างยั่งยืน กระทรวงมหาดไทย โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จัดพิธีมอบรางวัลท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูง ประจำปี 2568 Local Award 2025 เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ณ อาคารศูนย์ประชุมวายุภักษ์ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โดยมีนายทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายศักดา วิเชียรศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยนายสันติธร ยิ้มละมัย รองปลัดกระทรวงมหาดไทย หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านพัฒนาชุมชนและส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นายจตุพงษ์ วรธงชัยสถิต รองปลัดกระทรวงมหาดไทย หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านสาธารณภัยและพัฒนาเมือง และร้อยตำรวจโทนพชนก ชลาบุพานะ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มอบรางวัลให้แก่จังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้น 275 รางวัล ครอบคลุมรางวัลจังหวัดขับเคลื่อนท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูง รางวัลจังหวัดที่ส่งเสริมพัฒนาการเป็นเลิศ และรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลปฏิบัติงานดีเด่นใน 12 ด้าน อาทิเช่น ด้านโรงเรียน ตำบลศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ด้านสาธารณสุข ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านส่งเสริมศาสนา ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านการพัฒนาและการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ด้านการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ด้านการบริหารจัดการช่วยเหลือประชาชน ด้านการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Service และด้านวัฒนธรรม ระบบการบริหารงาน ทั้งนี้นายทรงศักดิ์ ทองศรีกล่าวแสดงความยินดีกับจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับรางวัล โดยเน้นย้ำว่ารางวัลนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความทุ่มเทเสียสละ และการทำงานที่เกิดผลประโยชน์ตามหลักธรรมาภิบาล ซึ่งถือเป็นหัวใจของการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน พร้อมย้ำว่ารัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย จะสนับสนุนท้องถิ่นให้เข้มแข็งต่อไป ขณะที่ร้อยตำรวจโทนพชนก ชลาบุพานะ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกล่าวเพิ่มเติมว่า การมอบรางวัล Local Award จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ซึ่งเป็นรางวัลจากผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการประเมินน้ำหนักองค์กรที่มีศักยภาพสูง เพื่อสะท้อนถึงกระบวนการทำงานและผลลัพธ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อีกทั้งยังมีการมอบรางวัลให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นต้นแบบการพัฒนาที่สามารถขยายผลในท้องถิ่นอื่นได้ พิธีมอบรางวัลท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูงประจำปี 2568 Local Award 2025 ในครั้งนี้ ไม่ได้เพียงเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ยังตอกย้ำบทบาทสำคัญของท้องถิ่นไทย ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างแท้จริง รางวัลทั้ง 275 รางวัล จึงไม่ใช่เพียงเกียรติยศ แต่ยังเป็นเครื่องขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง และสะท้อนเจตนารมณ์ของกระทรวงมหาดไทย ในการสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับประเทศไทยสืบไป
มันถึงขั้นตอนไหน
กิติคุณ สารคล่อง รายงาน สมศักดิ์ หิรัญรุ่ง นักข่าวภาคสนาม
Traffic Channel TV Online.